สุดปลื้ม โตโน่ ภาคิน หลังเปิดยอดรับบริจาคช่วยสัตว์ทะเล สำหรับหนุ่มคนนี้ที่ได้โตมากับเส้นทางความฝันของเขา ด้วยเสียงเพลงตามเวทีต่างๆ จนมาเป็นที่รู้จักและยังรับบทนักแสดงหลายเรื่องสำหรับหนุ่มโตโน่ ภาคิน และช่วงหลังๆมาทางหนุ่มโตโน่ให้ความสนใจและช่วยเหลือสัตว์ทะเล และดูแลสิ่งแวดล้อมทางทะเลทำให้เจ้าตัวรับตำแหน่งทูตแห่งมหาสมุทรโดยทาง UN เป็นผู้มอบให้เมื่อเร็วๆนี้ทางหนุ่มโตโน่ได้มีการเปิดรับบริจาค เพื่อนำรายได้ทั้งหมดจากการแสดงคอนเสิร์ต ไปเน้นช่วยเหลือซ่อมบำรุงคอกธรรมชาติ เลี้ยงเต่า ณ สถานที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ตั้งอยู่ที่เกาะมั่นใจ จังหวัดระยอง และจัดตั้งซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางศูนย์รักษาสัตว์พันธุ์ทะเล โดยหนุ่มโตโน่ได้เผยยอดรับบริจาคหลังจากที่ปิดรับบริจาคไปแล้ว เพื่อแจ้งให้แฟนคลับได้ทราบกันทันที โดยเงินรับบริจาคทั้งหมดนั้นอยู่ที่ 1,000,913 บาท คือรายได้จากการแสดงคอนเสิร์ต Live for Life เปลี่ยนโลกผ่านทางเทใจ พร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจ และทุกคนที่คอยช่วยเหลือกันเพื่อรักษาโลกใบนี้ เพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้น ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ